รีมัสและโรมูลัส ลูกไดวูฟหมาป่าดึกดำบรรพ์ส่งเสียงหอนให้โลกได้ยินเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 10,000 ปี หลังจากลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปีที่แล้ว ถือเป็นผลงานสำคัญของ Colossal Bioscience บริษัทไบโอเทคในรัฐเท็กซัสของสหรัฐ ในการชุบชีวิตสัตว์ดึกดำบรรพ์ให้กลับมาอีกครั้ง จากการใช้เทคโนโลยีตัดต่อพันธุกรรม ให้กำเนิดไดวูฟ 3 ตัว คือรีมัสและโลมูรัส ไดวูฟเพศผู้อายุ 6 เดือน ขณะที่คาลิซี ไดวูฟเพศเมียอายุ 2 เดือน ทั่วโลกต่างจับจ้องความสำเร็จในการคืนชีพไดวูฟด้วยพลังของวิทยาศาสตร์ เมื่อรีมัสในวัย 6 เดือนขึ้นปกนิตยสารไทม์ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นในการคืนชีพสัตว์สูญพันธุ์ได้อย่างชัดเจน Colossal Bioscience ดัดแปลงข้อมูลพันธุกรรมของหมาป่าสีเทา สิ่งมีชีวิตที่มีความใกล้ชิดทางพันธุกรรมกับไดวูฟถึง99%ด้วยการใช้ตัวอย่าง DNA ของไดวูฟที่สกัดมาจากฟันอายุ 13,000 ปี ที่ขุดพบในรัฐโอไฮโอ และกระดูกหูชั้นในอายุ 72,000 ปี ที่ขุดพบในรัฐไอดาโฮ การวิเคราะห์พบความแตกต่างทางพันธุกรรมสำคัญ 20 ตำแหน่งบน 14 ยีน ระหว่างไดวูฟกับหมาป่าสีเทา นักวิจัยใช้เทคโนโลยีคริสเปอร์เปรียบเสมือนกรรไกรขนาดจิ๋วในการตัด DNA ในจุดเฉพาะ เพื่อตัดต่อข้อมูลพันธุกรรมให้ตรงกับคุณลักษณะของไดวูฟ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัว ขนาดกระโหลก สีขน ไปจนถึงเสียงเห่าและหอน จากนั้นนำสารพันธุกรรมใส่ลงไปในเซลล์ไข่ของหมาป่าสีเทา เมื่อตัวอ่อนเจริญเติบโตถึงจุดหนึ่ง จะย้ายไปฝังในสุนัขพันธุ์ผสมทำหน้าที่อุ้มบุญ 65 วันถัดมา ลูกไดวูฟที่ถูกตัดต่อพันธุกรรมจึงถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางความตื่นเต้นในวงการวิทยาศาสตร์ คอรี แบชชอร์ ศาสตราจารย์ด้านนิเวศวิทยาโลก จากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์สในออสเตรเลีย ไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของ Colossal Bioscience ในการฟื้นคืนชีพสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนี้การดัดแปลงข้อมูลพันธุกรรมของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วหลายพันปี ยิ่งเป็นไปไม่ได้ ไดวูฟเหล่านี้จึงน่าจะเป็นเพียงหมาป่าสีเทาที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมเล็กน้อยเท่านั้น
When you claim all these great big things and then you don't provide the associated evidence, especially in something as controversial as this, that is a massive red flag. It suggests that, well, at best, they've over-exaggerated. At worst, they're lying through their teeth, as we're talking about tens of millions of years between deposition of the individual and finding the fossil. So the DNA degradation would mean that if you could get a few base pairs out, you're doing well, and that's not enough to create an entire genome.
แม้ว่าการคืนชีพไดร์วูฟจะเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ Colossal Biosciences เชื่อว่าโครงการคืนชีพไดร์วูฟจะช่วยให้นักวิจัยเข้าใจการปรับแต่งยีนมากขึ้น ปูทางไปสู่การคืนชีพสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ทั้งแมมมอธ นกโดโด และเสือแทสเมเนีย หลังจากนักวิจัยเรียกเสียงฮือฮาด้วยการสร้างหนูที่มียีนของแมมมอธได้สำเร็จเมื่อเดือนที่แล้ว และตั้งเป้าคืนชีพแมมมอธให้ได้ภายในปี 2028